สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของฉัน ดิฉันดาริกาค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ เจ็ด นิสัยการใช้ตู้เย็นที่ผิดๆ ซึ่งอาจเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และสารก่อมะเร็งได้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ตู้เย็นเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์สุขภาพของครอบครัว แต่ไม่ใช่ว่าการนำอาหารใส่เข้าไปแล้วจะปลอดภัยเสมอไป มีนิสัยที่ผิดพลาดถึง เจ็ด อย่างที่คนส่วนใหญ่ทำกันเป็นประจำ ซึ่งจะเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นแหล่ง เพาะเชื้อแบคทีเรียอย่างเงียบๆ ทำให้สารอาหารหมดไป และอาจสร้างสารพิษที่เป็นอันตรายต่อตับไต ระบบย่อยอาหาร และที่อันตรายยิ่งกว่านั้น คืออาจนำไปสู่มะเร็งหลายชนิดในร่างกายมนุษย์ สิ่งที่น่ากลัว คือเรายังคงทำซ้ำๆทุกวัน โดยไม่รู้ตัว นี่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่อยู่ในห้องครัวของทุกบ้าน อาหารที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย หลังจากเก็บรักษาอย่าง ไม่ถูกวิธีกลับกลายเป็นต้นตอของโรคร้าย มากมายที่สะสมอย่างเงียบยี่ ตลอดหลายปี ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันลดลง และโรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนโดยไม่รู้ตัว แล้ว เจ็ด นิสัยอันตรายนั้นมีอะไรบ้าง และมันส่งผลกระทบที่น่ากลัวต่อสุขภาพอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอนี้ จนจบเพื่อทำความเข้าใจ และเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ ความผิดพลาดประการแรก คือการเก็บข้าวหรืออาหารร้อนในกล่องโฟม หรือกล่องพลาสติกในตู้เย็น หลายครอบครัวมีนิสัยที่หลังรับประทานอาหารเสร็จ หากมีอาหารเหลือจะใส่ลงในกล่องพลาสติก หรือกล่องโฟมทันที แล้วนำเข้าตู้เย็น นิสัยนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆใส่ในที่มันดูในใส่ ดูเหมือนไม่มีอะไร ป้าใส่ในกล่องโฟม แล้วอันตรายอย่างยิ่ง ความร้อนจากอาหารเมื่อสัมผัสกับพลาสติกคุณภาพต่ำ หรือกล่องโฟม จะทำให้สารเคมีอันตรายอย่างไดออกซิน บี พี เอ และพาทาเลตหลุดออกมาได้ง่าย สารเหล่านี้ไม่ถูกทำลายในอุณหภูมิต่ำ และจะซึมเข้าสู่อาหารโดยตรง เมื่อรับประทานเข้าไป ร่างกายต้องรับผลกระทบมากมาย เช่น ระบบต่อมไร้ท่อผิดปกติ ภาวะเจริญพันธุ์ลดลง ส่งผลกระทบต่อระบบประสาท และในระยะยาว คือเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ไม่เพียงเท่านั้น การนำอาหารร้อนเข้าตู้เย็นยังทำให้อุณหภูมิภายในเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็ว ทำให้ตู้เย็นต้องทำงานหนักเกินไป ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงอาหารอื่นๆ ในตู้เย็นจะไม่ได้รับความเย็นที่เหมาะสม ทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นหมายความว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้ อาจทำให้อาหารทั้งหมดในตู้เย็นมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อน เพื่อปกป้องสุขภาพ ห้ามนำอาหารร้อนเข้าตู้เย็นเด็ดขาด และไม่ควรใช้กล่องพลาสติกหรือกล่องโฟมราคาถูก ควรปล่อยให้อาหารเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อน จากนั้นจึงใส่ในภาชนะแก้วหรือพลาสติกสำหรับอาหารที่มีฉลากความปลอดภัย แล้วจึงนำเข้าตู้เย็น การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ สามารถช่วยให้ครอบครัวห่างไกล จากภัยมะเร็งที่มาจากมื้ออาหารประจำวันได้ค่ะ ความผิดพลาดประการที่สอง คือการเก็บปลาเค็ม เนื้อรมควัน หรือของดองไว้นานเกินไปในช่องธรรมดา อาหารอย่างปลาเค็ม เนื้อรมควัน และผักดองมักถูกมองว่าเป็นอาหารสำรองระยะยาวของหลายครอบครัว หลายคนคิดว่าแค่เก็บไว้ในช่องธรรมดาของตู้เย็นก็ปลอดภัย จะนำออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่นี่คือความผิดพลาดที่ซ่อนความเสี่ยงมะเร็งสูงมาก ในอาหารเหล่านี้มักมีไนไตร ซึ่งเป็นสารที่ใช้เพื่อทำให้สีสวยงาม และเก็บรักษาได้นานขึ้น เมื่อเก็บในตู้เย็นนานเกินไป ไนไตรสามารถเปลี่ยนเป็นไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารประกอบที่องค์การอนามัยโลกจัดให้อยู่ในกลุ่มสารก่อมะเร็ง อันดับต้นๆการบริโภคไนโตรซามีน ที่สะสมเป็นเวลานานอาจทำลายตับเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ ไม่เพียงเท่านั้น รสชาติของอาหารเค็มเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ปลาเค็มที่เก็บไว้นาน จะแห้งแข็งและเสียกลิ่นหอม ในขณะที่ผักดองอาจเกิดเมือก มีรสเปรี้ยวจัด และสร้างกรดไนตริกที่เป็นพิษต่อระบบย่อยอาหาร วิธีแก้ไข คือไม่ควรเก็บอาหารเค็ม หรือรมควันไว้นานเกินไปในตู้เย็น ปลาเค็ม และเนื้อรมควันควรบริโภคภายใน สามถึงห้า วันหลังจากเปิดห่อ ส่วนผักดองควรกินเมื่อมีความเปรี้ยวกำลังดี ไม่ควรเก็บไว้นาน ทางที่ดีที่สุดคือซื้อในปริมาณ ที่พอเหมาะสำหรับบริโภคในระยะสั้นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการนำโรคเข้าสู่ร่างกายโดยไม่ตั้งใจ ความผิดพลาดประการที่สาม คือการเก็บผักที่เริ่มเน่าหรือเปลี่ยนสีไว้ในตู้เย็น หลายครอบครัวนิยมซื้อผักจำนวนมาก เพื่อเก็บไว้กินตลอดสัปดาห์ เมื่อเห็นผักเริ่มเหี่ยว ช้ำ หรือมีน้ำซึมออกมา หลายคนยังคงเสียดาย และเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อนำไปปรุงอาหาร นิสัยที่ดูเหมือนเป็นการประหยัดนี้ แท้จริงแล้วกำลังเพาะเชื้อโรคอันตราย เมื่อผักเน่าหรือเปลี่ยนสี จะเกิดกระบวนการย่อยสลายที่ปล่อยไนเตรตออกมาเป็นไนไตร สารนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายสามารถรวมตัวกับกรดอะมิโน ในกระเพาะอาหารกลายเป็นไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่อันตรายอย่างยิ่ง การกินผักที่เน่าเสียเป็นเวลานานไม่เพียง แต่เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งกระเพาะอาหาร และหลอดอาหาร แต่ยังส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย วิงเวียน และคลื่นไส้ นอกจากนี้ ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นและเย็นของตู้เย็น ผักที่เน่าเสียเป็นแหล่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และเชื้อรา ผักเพียงหนึ่งกำที่เก็บไว้ในตู้เย็น อาจทำให้ทั้งช่องผักปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรค ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น และลดคุณภาพของอาหารอื่นๆ วิธีแก้ไขง่ายๆ คือควรซื้อผักในปริมาณที่พอดีสำหรับการบริโภคใน สอง ถึง สาม วัน หากพบว่าผักเหี่ยวเน่า หรือเปลี่ยนสี ควรทิ้งไปแทนที่จะพยายามใช้ต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ควรล้างผักให้สะอาดผึ่งให้แห้ง และเก็บในถุงหรือกล่องที่ออกแบบมา เฉพาะเพื่อยืดอายุความสด อย่าให้นิสัยการประหยัดผิดที่เป็นสาเหตุทำลายสุขภาพของทั้งครอบครัว ความผิดพลาดประการที่ สี่ คือการเก็บอาหารรวมกับยาหรือน้ำแข็ง หลายครอบครัวใช้ตู้เย็น เป็นโกดังอเนกประสงค์ ทั้งเก็บอาหารยา หรือแม้แต่น้ำแข็งสำหรับเครื่องดื่ม ฟังดูสะดวกสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ซ่อนอันตรายไว้อย่างคาดไม่ถึง ยามีสารออกฤทธิ์ทางเคมีที่ไวต่อความชื้นและอุณหภูมิ เมื่อเก็บรวมกับอาหาร ความชื้นและกลิ่นจากอาหาร อาจทำให้ยาเสื่อมสภาพ สูญเสียประสิทธิภาพ หรือแม้แต่สร้างสารพิษ ในทางกลับกัน สารที่ระเหยจากยาก็อาจซึมเข้าสู่อาหาร ส่งผลโดยตรงต่อตับและไตเมื่อบริโภคเข้าไป นี่คือเหตุผลที่บางคนแม้ไม่ได้ใช้ยาเกินขนาด แต่ก็ยังมีอาการอ่อนเพลีย ระบบย่อยอาหารผิดปกติ หรือภูมิแพ้โดยไม่ทราบสาเหตุ น้ำแข็งที่ดูเหมือนไม่มีอันตราย หากทำจากน้ำประปา และวางปะปนกับเนื้อสัตว์ดิบ หรืออาหารทะเล ก็อาจปนเปื้อนเชื้อโรคได้ง่าย เมื่อนำไปใส่เครื่องดื่ม แบคทีเรียอย่างอีโคไล หรือซาลโมเนลาอาจเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ ท้องร่วง หรือแม้แต่การติดเชื้อในลำไส้ วิธีที่ดีที่สุดคือแยกเก็บยาในกล่องเฉพาะ ตามคำแนะนำของแพทย์หรือผู้ผลิต และห้ามเก็บรวมกับอาหารในตู้เย็นเด็ดขาด น้ำแข็งควรทำจากน้ำสะอาด และเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด การเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ น้อยๆ นี้ จะช่วยขจัดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคภัยต่อครอบครัวได้อย่างเงียบๆ ความผิดพลาดประการที่ ห้า คือการยัดเยียดอาหารจนแน่นตู้เย็น หลายครอบครัวมีนิสัย ชอบเก็บทุกอย่างไว้ในตู้เย็น ตั้งแต่ผัก ผลไม้ เนื้อปลา ของแห้ง เครื่องดื่มไปจนถึงอาหารที่ปรุงสุกแล้ว เมื่อเปิดออกมา ทุกช่องก็แน่นขนาดจนไม่มีที่ว่าง แม้จะรู้สึกสะดวกสบาย แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นความผิดพลาดที่ทำร้ายทั้งอาหารและสุขภาพ ตู้เย็นทำงานโดยอาศัยการหมุนเวียนของอากาศเย็น เมื่อใส่ของจนแน่นเกินไป อากาศเย็นจะไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างทั่วถึง ทำให้บางจุดเย็นจัดเกินไป ในขณะที่บางจุดกลับมีความเย็นไม่เพียงพอ ผักที่อยู่ในมุมอับอาจเน่าเสียได้ง่าย แตงโมอาจแตก ในขณะที่เนื้อปลาที่อยู่ชั้นบนอาจเย็นไม่พอ ที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ผลลัพธ์คืออาหารจะเสียเร็วขึ้น สูญเสียคุณค่าทางอาหาร และอาจสร้างสารพิษอย่างไนไตรหรือฮิสตามีน ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษและมะเร็ง ไม่เพียงเท่านั้น การยัดของแน่นตู้ยังทำให้ความชื้นถูกกักเก็บไว้ สร้างสภาวะที่เหมาะแก่การเติบโตของเชื้อรา ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับติดไปกับอาหารอื่นๆ แม้จะนำไปปรุงสุกแล้ว ก็ยังมีกลิ่นแปลกๆ นิสัยที่ดูเหมือนเป็นการประหยัดนี้ กลับทำให้สิ้นเปลืองเป็นสองเท่า ทั้งทำลายสุขภาพ และทำให้ตู้เย็นกินไฟมากขึ้น วิธีแก้ไขคือควรใช้พื้นที่ในตู้เย็นเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมด ควรเว้นที่ว่างให้อากาศเย็นหมุนเวียน และควรจัดเก็บอาหารโดยแยกประเภทใส่ในกล่องหรือถุงที่ปิดมิดชิด จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ตู้เย็นที่เป็นระเบียบไม่เพียง แต่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ยังปกป้องสุขภาพของครอบครัวในระยะยาว ความผิดพลาดประการที่ หก คือการละลายน้ำแข็งแล้วนำกลับไปแช่แข็งใหม่ หลายครอบครัวนิยมซื้อเนื้อสัตว์หรือปลาในปริมาณมาก แล้วนำไปแช่แข็งเพื่อทยอยกิน แต่ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดคือการนำอาหารที่ละลายน้ำแข็งแล้วออกมาใช้ แต่เมื่อใช้ไม่หมด ก็นำกลับไปแช่แข็งอีกครั้ง ฟังดูเหมือนเป็นการประหยัด แต่จริงๆ แล้วนี่คือกับดักที่ทำลายสุขภาพของทั้งครอบครัว เมื่ออาหารถูกแช่แข็ง ผลึกน้ำแข็งจะก่อตัวขึ้นภายในเซลล์ของเนื้อปลา ทำให้โครงสร้างตามธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป เมื่อละลายน้ำแข็ง อุณหภูมิที่สูงขึ้น จะทำให้แบคทีเรียเริ่มขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว หากไม่นำไปปรุงให้สุกทั้งหมดแล้วนำกลับไปแช่แข็งอีกครั้ง จำนวนแบคทีเรียที่เพิ่มขึ้นจะถูกล็อกไว้ แต่สารพิษที่พวกมันสร้างขึ้นยังคงอยู่ เมื่อนำออกมาละลายน้ำแข็งในครั้งต่อไป อาหารจะไม่เพียงแต่สูญเสียรสชาติความสดใหม่ แต่ยังเสี่ยงต่อการเกิดอาหารเป็นพิษ ท้องร่วง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ หรืออาจนำไปสู่มะเร็งกระเพาะ อาหารและลำไส้ใหญ่ในระยะยาว ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยของอาหารยืนยันว่าห้ามนำอาหารที่ละลายน้ำแข็งแล้ว กลับไปแช่แข็งอีกเด็ดขาด หากต้องการเก็บไว้นาน ควรแบ่งเป็นส่วนๆสำหรับแต่ละมื้อตั้งแต่แรก ใส่ถุงปิดสนิทก่อนนำเข้าช่องแช่แข็ง วิธีนี้จะทำให้คุณนำออกมาใช้ในปริมาณที่พอเหมาะในแต่ละครั้ง ซึ่งจะช่วยรักษาความสดใหม่ และปกป้องสุขภาพของคุณให้ปลอดภัย ความผิดพลาดประการที่ เจ็ด คือการนำอาหารที่ห่อด้วยหนังสือพิมพ์ หรือถุงพลาสติกรีไซเคิลเข้าตู้เย็น นิสัยที่หลายครอบครัวยังคงทำอยู่ทุกวัน คือการเก็บอาหารที่ซื้อมาจากตลาดสด โดยยังคงห่อด้วยหนังสือพิมพ์หรือถุงพลาสติกเก่าๆ แล้วนำเข้าตู้เย็นทันที น้อยคนที่จะรู้ว่านี่เป็นหนึ่งในความผิดพลาดที่อันตรายที่สุด เพราะไม่เพียงแต่ทำให้คุณภาพของอาหารลดลง แต่ยังเป็นการนำสารพิษเข้าสู่อาหารอีกด้วย หมึกพิมพ์บนหนังสือพิมพ์มัก มีสารตะกั่วและสารเคมีอื่น ๆ เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นและเย็นของตู้เย็น สารเหล่านี้สามารถซึมเข้าสู่อาหารได้ง่าย โดยเฉพาะผักและเนื้อสัตว์ที่มีความชื้นสูง การบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนสารตะกั่วเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดพิษเรื้อรัง ส่งผลต่อระบบประสาท ความจำเสื่อม หรือแม้กระทั่งก่อมะเร็ง เช่นเดียวกับถุงพลาสติกรีไซเคิลหรือถุงที่บางและขาดง่าย ก็ไม่ปลอดภัย ภายใต้อุณหภูมิที่เย็นจัด สารเคมีอันตรายจากพลาสติกอย่าง บี พี เอ และพาทาเลตอาจซึมเข้าสู่อาหารได้ ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นเตือนถึงความเสี่ยงที่จะทำให้ระบบต่อมไร้ท่อผิดปกติ ลดภาวะเจริญพันธุ์ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและมะเร็ง เพื่อปกป้องสุขภาพ ห้ามใช้หนังสือพิมพ์ หรือถุงพลาสติกเก่าห่ออาหารเด็ดขาด ควรใช้ภาชนะแก้ว ภาชนะพลาสติกที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสำหรับอาหาร หรือถุงซิปล็อกสำหรับอาหารโดยเฉพาะ นี่คือการลงทุนเพียงเล็กน้อย แต่มีความหมายอย่างยิ่งในการรักษาคุณค่าทางอาหาร และปกป้องร่างกายจากโรคร้ายที่ซ่อนอยู่ จะเห็นได้ว่าตู้เย็น ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่คุ้นเคยในทุกครอบครัว หากใช้อย่างไม่ถูกวิธีก็อาจแฝงไปด้วย อันตรายที่คาดไม่ถึง ตั้งแต่การเก็บอาหารร้อนในกล่องโฟม การเก็บปลาเค็มหรือของดองนานเกินไป การเก็บผักที่เน่าเสีย การละลายน้ำแข็งแล้ว แช่แข็งใหม่ ไปจนถึงนิสัยการห่ออาหารด้วยหนังสือพิมพ์ และถุงพลาสติกรีไซเคิล ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดพลาดที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งหลายคนยังคงทำซ้ำๆ ทุกวันโดยไม่รู้ตัว และเป็นสาเหตุเงียบๆที่ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงต่อตับไต ระบบย่อยอาหาร และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง สุขภาพคือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุด และบางครั้งเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในการเก็บรักษาอาหาร ก็สามารถช่วยให้ทั้งครอบครัวหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ร้ายแรงได้ ดังนั้นลองตรวจสอบตู้เย็นที่บ้านของคุณวันนี้ กำจัดนิสัยที่ไม่ดี และนำวิธีการเก็บรักษาที่ถูกหลักวิทยาศาสตร์มาใช้ เพื่อรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของมื้ออาหารของคุณ ต่อไปเป็นเนื้อหาถัดไปค่ะ ไม่ใช่แค่เหล้าเบียร์ แต่นี่คือ สี่ เครื่องดื่มที่ทำลายไตอย่างรวดเร็ว และน่ากลัว ท่านผู้มีเกียรติค่ะ การดื่มเหล้าเบียร์ทำให้ร่างกายสะสมสารพิษจำนวนมากจนขับออกไม่ทัน เพิ่มภาระและทำร้ายตับไต ซึ่งเป็นเรื่องที่เกือบทุกคนทราบดี อย่างไรก็ตาม เหล้าเบียร์ไม่ใช่เครื่องดื่มชนิดเดียว และไม่ใช่ชนิดที่ทำร้ายไตมากที่สุด ต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านมาทำความรู้จักกับสี่เครื่องดื่มที่ทำลายไตอย่างรวดเร็ว และรุนแรงยิ่งกว่าเหล้าเบียร์หลายเท่าค่ะ เครื่องดื่มชนิดที่หนึ่ง น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ช่วยเสริมวิตามินที่ดีต่อร่างกายและสุขภาพ แต่จะดีก็ต่อเมื่อคุณผสมผสานระหว่างผักและผลไม้ได้อย่างลงตัว หากคุณดื่มแต่น้ำผลไม้เพียงอย่างเดียว กลับไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพเลย ด้วยปริมาณน้ำตาลที่สูงและแคลอรี่ที่ไม่ต่ำ น้ำผลไม้จึงเป็นอันตรายต่อไตมาก มีงานวิจัยเกี่ยวกับไขมันและน้ำตาลในอาสาสมัครพบว่า ผู้ที่ดื่มน้ำผลไม้มาก มีความเสี่ยงเป็นโรคไตสูงกว่าผู้ที่ไม่ค่อยดื่ม แพทย์ยังระบุว่าน้ำผลไม้ไม่มีกากใยอาหารเลย เพราะกระบวนการคั้นได้กำจัดเส้นใยที่มีประโยชน์ออกไปจนหมด ในขณะที่ปริมาณแคลอรี่ในน้ำผลไม้หนึ่งแก้วนั้นสูงมาก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แคลอรี่ยิ่งดื่มมาก ร่างกายก็ยิ่งดูดซึมน้ำตาล และแคลอรี่ โดยไม่มีการควบคุม นั่นคือเหตุผลที่น้ำผลไม้ไม่ดีต่อสุขภาพโดยรวม และไตโดยเฉพาะ เครื่องดื่มชนิดที่สอง ชาแก่การดื่มชาดีต่อสุขภาพ แต่แพทย์แนะนำว่าไม่ควรดื่มชาที่เข้มข้นหรือชาแก่โดยเด็ดขาด ในชาแก่มีฟลูออไรด์สูง หากดื่มเป็นประจำอาจทำร้ายไตได้ เพราะไตเป็นอวัยวะที่ขับฟลูออไรด์ออกจากร่างกาย หากร่างกายได้รับฟลูออไรด์มากเกินความจำเป็น สารนี้จะสะสมและอาจทำลายท่อไตได้ นอกจากนี้ นิสัยการดื่มชาแก่ หลังจากดื่มเหล้ายิ่งเป็นอันตรายต่อไตมากขึ้นไปอีก เนื่องจากในชาแก่มีสารทีโอฟิลีน ซึ่งมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เมื่อชาและเหล้าเข้าสู่ไตพร้อมกัน จะยิ่งเพิ่มภาระให้ไต และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่ออวัยวะนี้ เครื่องดื่มชนิดที่สาม น้ำอัดลม น้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มแก้กระหายที่หลายคนชื่นชอบ อย่างไรก็ตาม แพทย์ระบุว่าในเครื่องดื่มชนิดนี้มีสารหลายชนิดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะไตของเรา เมื่อคุณดื่มน้ำอัดลมมาก ไตจะต้องทำงานหนักขึ้นจนเกินกำลัง การดื่มน้ำอัดลมทุกวันจะเพิ่มความเสี่ยงของภาวะโปรตีนในปัสสาวะสูง โปรตีนูเรีย ซึ่งเป็นภาวะที่โปรตีนถูกขับออกมาทางปัสสาวะในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งหมายความว่าไตของเรากำลังได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ น้ำอัดลมยังมีกรดฟอสฟอริกสูง การดื่มเป็นประจำอาจทำให้เกิดนิ่วในไต ความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะ และโรคไตเรื้อรังอื่นๆ ยังไม่นับว่าการบริโภคน้ำอัดลมจำนวนมาก ยังเพิ่มระดับกรดยูริกในเลือด ทำให้เกิดโรคเกาต์และเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวาน เครื่องดื่มชนิดที่ สี่ ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกเป็นเครื่องดื่มสุดโปรดของวัยรุ่นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่มีรสหวานมัน แต่ยังมีรสชาติหลากหลายที่น่าดึงดูดใจ อย่างไรก็ตาม น้อยคนที่จะรู้ว่าเครื่องดื่มแสนอร่อยนี้มีผลเสียที่อันตราย และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพ สาเหตุคือชานมไข่มุกมีน้ำตาลและแคลอรี่สูงมาก นำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักและโรคคาอ้วนได้ง่าย งานวิจัยพบว่า ปริมาณน้ำตาลในชานมไข่มุกสูงกว่าความต้องการของร่างกายมาก หากดื่มเป็นประจำจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง โดยเฉพาะน้ำเชื่อมข้าวโพดที่ใช้ในการชงชานมไข่มุกอาจ เพิ่มระดับกรดยูริก เพิ่มภาระให้ไต และเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีกรดยูริกสูงอยู่แล้ว ดังนั้น คุณควรจำกัดการดื่มชานมไข่มุกให้มากที่สุด เพื่อปกป้องสุขภาพของตัวคุณเอง ต่อไปเป็นเนื้อหาถัดไปค่ะ ผู้ชายกินใบกุยช่ายแบบนี้ ฟิตปังเห็นเห็นท่านผู้มีเกียรติคะ ในทางการแพทย์แผนจีน ใบกุยช่ายมีรสเย็น มักใช้ในการช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย มีสรรพคุณในการขับร้อน ล้างพิษในตับ บำรุงไต และเสริมสมรรถภาพทางเพศ จากการวิเคราะห์ทางการแพทย์สมัยใหม่ พบว่าคุณค่าทางโภชนาการในใบกุยช่ายดี ต่อสมรรถภาพทางเพศชายอย่างมาก การรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศด้วยใบกุยช่ายเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ราคาถูก และได้ผลดีไม่แพ้ยาแผนปัจจุบัน ด้านล่างนี้คือ วูเมนูอร่อยจากใบกุยช่ายที่ไม่เพียง แต่มีประโยชน์ แต่ยังช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้อย่างชัดเจน เมนูที่หนึ่ง ข้าวต้มใบกุยช่าย ข้าวต้มใบกุยช่ายช่วยให้กระเพาะอาหารและม้ามอบอุ่น สนับสนุนการทำงานของไต ซึ่งจะช่วยปรับปรุงภาวะหลั่งเร็ว และอวัยวะเพศไม่แข็งตัว วิธีทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมข้าวสาร หนึ่งร้อย กรัม ใบกุยช่าย ห้าสิบ กรัม และเครื่องปรุงรสต่างๆ ขั้นตอนที่สอง สาวข้าวให้สะอาด เติมน้ำในปริมาณที่พอเหมาะแล้ว นำขึ้นตั้งไฟต้ม ขั้นตอนที่สาม เด็ดใบกุยช่ายส่วนที่เสียและโคนทิ้ง ล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นท่อน ขั้นตอนที่สี่ เมื่อข้าวต้มสุกได้ที่ปรุงรสแล้วใส่ใบกุยช่ายลงไปคนให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จ เมนูนี้ควรกินขณะร้อนๆ และไม่ควรกินข้าวต้มที่ค้างคืน เมนูที่สอง ใบกุยช่ายผัดกุ้ง กุ้งมีธาตุเหล็กและโปรตีนสูง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสมรรถภาพทางเพศ เมื่อนำมาประกอบอาหารร่วมกับใบกุยช่าย จะช่วยเพิ่มสัมเพิ่มคุณในการบำรุงไต และเสริมสมรรถภาพทางเพศเป็นสองเท่า วิธีทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมกุ้งสด สามร้อย กรัม ใบกุยช่าย สองร้อย กรัม และเครื่องปรุงรสต่างๆ ขั้นตอนที่สอง ล้างใบกุยช่ายให้สะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วหั่นเป็นท่อนสั้นๆ ประมาณ สอง ข้อนิ้ว ขั้นตอนที่สาม แกะเปลือกกุ้ง ล้างให้สะอาดแล้วหมักกับเครื่องปรุงรสประมาณ สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สี่ ผัดกุ้งก่อนจนสุก จากนั้นจึงใส่ใบกุยช่ายปรุงรสให้พอดี ไม่ควรผัดใบกุยช่ายนานเกินไป เพราะจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหาร เมนูที่สาม แกงจืดเต้าหู้ใบกุยช่าย เต้าหู้อุดมไปด้วยโปรตีนที่ดีต่อสมรรถภาพทางเพศชาย แต่มีไขมันน้อยกว่าเนื้อสัตว์ แกงจืดเต้าหู้ใบกุยช่ายไม่เพียง แต่ช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศชาย แต่ยังมีสัมภาพคุณในการขับร้อนและล้างพิษออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี วิธีทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมใบกุยช่ายสด สองร้อย กรัม เต้าหู้อ่อน สอง ชิ้น และเครื่องปรุงรสตามชอบ ขั้นตอนที่สอง ตัดโคนใบกุยช่ายทิ้ง ล้างให้สะอาด เต้าหู้ล้างผ่านน้ำ แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ขั้นตอนที่สาม ต้มน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรให้เดือด แล้วใส่เต้าหู้ลงไปต้มก่อน อาจใส่เห็ดฟางลงไปต้มด้วยก็ได้ ต้มด้วยไฟอ่อนประมาณ ห้า นาที แล้วจึงใส่ใบกุยช่ายลงไป รอให้แกงเดือดอีกครั้งแล้วปรุงรสตามชอบ เมนูนี้ควรกินขณะร้อนๆเพื่อรักษาสารอาหาร และให้ได้ผลดีที่สุด ท่านผู้มีเกียรติคะ ข้อมูลข้างต้นก็ได้ปิดท้ายการแบ่งปันในวันนี้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจติดตาม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อช่วยให้ช่องของฉัน ได้ทำวิดีโอที่มีประโยชน์ยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีและพบกันใหม่ค่ะ